นี่ล่ะพี่น้อง ผลผลิตพ่อใหญ่งวยโพนมื้อนี้ ทั้งฝนตกห้ำเด้พี่น้อง โอ้ย ห้ำมานำทาง ฟ้าวหนีออกจากบ่อ ย่านออกบ่ได้ ย่านมื่น นี่แหละครับ ได้ปลาจีนมา เฮาสิเฮ็ดปลาส้มเด้อพี่น้องเด้อ ปลาจีน นี่ก็ปลานิลใหญ่เด้ ก็ใหญ่อยู่ ก็ได้หลายอยู่ ปลาจีนนี่ได้หลายโตเด้อพี่น้อง เพราะว่าคั่วไปแล้วกะละมังหนึ่งแล้ว ครับ กะละมังนี่มาใหม่ พ่อใหญ่งวยโพนของก็ตกมาเด้อพี่น้องเด้อ นะ บัดนี้สิเริ่มทำการคั่ว เอาแม่หำเอาไปคั่วเก็บ แม่หำบ่ได้ไปนำพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนตก แต่ว่ามีภาพอยู่พี่น้อง มีแต่ภาพตอนตกบ่ได้ถ่าย ไปผู้เดียวเนาะ นะ ให้แม่หำคั่วซะก่อน เอา หลังจากที่เฮาตัดหัวคั่วใส่แล้ว
ล้าง
ตอนตัดหัวคั่วใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ย่านติดเหลืองครับ <laughs> เพราะว่าเลือดหลาย ครับ
หั่นเป็นชิ้น
เฮาก็สิล้าง เอาซ่าๆ แม่หำเนี่ย เฮาสิขูดท้อง ขูดออกให้หมดเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าคราบคาว คราบมัน คราบเลือด เนี่ย ครับ ขูดออกให้หมด ล้างดีๆ อันนี้ล้างน้ำที่สองแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็สิล้างสี่น้ำ น้ำต่อไปก็สิล้างน้ำเกลือ หรือว่าล้างไอ้แป้งหยังก็แม่หำ แป้ง
แป้งมัน
แป้งมันเนาะ คันเฮาบ่มีแป้งมันก็เอาเกลือแทนเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปล้างแป้งล้างเกลืออีกน้ำหนึ่งเป็นสี่น้ำเนาะ เอาให้แม่หำล้างก่อนบาดนี้ บาดนี้พ่อใหญ่งวยโพนสิผ่าเคิ่งเด้ เนี่ย ใส่ความพยายามผ่าเป็นสองเปียงไหมพี่น้อง เอา อันนี้ล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่งวยโพนผ่าดูกกันเด้อพี่น้อง ผ่าเคิ่งไหม ครับ เนี่ย อันละเปียง อันละเปียง เปียงใหญ่เติบอยู่เด้
เคิ่งกระดูก
ครับ เลย ผ่าให้มีกระดูกติดเด้อ เอาสีนี่แม่หำ
นี่ค่ะ
ครับ ให้มีกระดูกติดทั้งหมดเนี่ยนะครับ แม่น สิมีกระดูกติดอยู่สู่เปียงเด้อครับ ผ่าเคิ่งกระดูกเลย ใส่มีดดวงคมๆ เด้อพี่น้อง ใส่มีดดวงคมผ่าให้ติดกระดูกติดหมด เพราะว่าเวลาเฮาไปทอด เวลาเฮาคั่นเนื้อจั่งบ่แตก เวลาไปทอดปลาจั่งบ่แยกจากกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บั้งข้างหลัง
ค่ะ เป็นชิ้นไผชิ้น
บั้ง บั้งดีๆ จั่งซี้ล่ะครับ ชิ้นไผชิ้นมัน แล้วก็ผ่ากระดูกให้อยู่คนละเปียงเด้อพี่น้อง แบ่งกระดูกเด้อ เพราะว่า
แบ่งครึ่ง
กระดูกเป็นตัวยึดครับ เวลาทอด เวลาคั่นส้มเนาะ
แม่น
เพิ่นจั่งบ่เละ นะ บัดนี้สิล้างเกลือน้ำสุดท้ายพี่น้อง เอ้ย น้ำที่สาม
เกลือก่อนแล้วก็จั่งล้างน้ำสุดท้าย
แม่น เป็นน้ำที่สี่ เอา น้ำที่สามก่อน เอาเกลือลง ครับ ไปเลย สองสามกำมือ เดี๋ยวล้างก่อนเด้อพี่น้อง ให้แม่หำล้างเกลือซะก่อนบาดนี้ ครับ เอาวังหันล้างน้ำเกลือเนาะพี่น้อง คั่นเกลือ ขัดเกลือออกเด้อ ขัดคราบคาว คราบมันออก บาดนี้ก็สิล้างน้ำเกลือ น้ำเปล่าเด้อพี่น้อง น้ำสุดท้ายเป็นน้ำที่สี่ครับ เอาล้างออกแม่หำ บาดนี้ล้างความคาวอีก ความสะอาดมาอันดับหนึ่งเด้อพี่น้อง ความสะอาดต้องมาก่อนเด้อ ส้มปลา เฮ็ดปลาร้าหมู่นี้ เพราะว่าเพิ่นสิคาวเนาะ บางเทื่อเพิ่นสิเน่าเด้ เอาแม่หำล้าง เอาครับ หลังจากที่เฮาล้างเรียบร้อยแล้วครับ เนื้อก็สิออกสีชมพูอ่องตองจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอ้ย ฝนก็ตกอยู่เลย ฝนก็ตกริน เนี่ยครับ เนื้อออกสีชมพูอ่องตองซี้ล่ะ บาดนี้เฮาสิชั่งปลาก่อนเด้อพี่น้อง เอาขึ้นตาชั่งก่อน เอาแม่หำจมเลย จมปลาขึ้นตาชั่งก่อนเนาะ ว่าจักกิโล ส้นเหรอ อันนี้ไข่ บ่ได้เฮ็ดส้มไข่ปลา
10 โล
10 โล
กะละมัง 2 ขีด
แม่น 10 โลพอดีครับ กะละมัง 3 ขีด บ่แม่น 2 เอาครับ บาดนี้เฮาสิใส่เกียร์ หมักเกียร์ไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ปลางามๆ ความสะอาดมาทีหนึ่งเด้อพี่น้อง ล้างดีๆ เอาพี่น้อง ปลา 10 โล ต่อเกียร์ครึ่งกิโลเด้อครับ อันนี้คือแช่ไว้ก่อนเด้อพี่น้อง คั่นก่อน คั่นหมักไว้ 3 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง คั่นก่อนแล้วหมักไว้ 3 ชั่วโมง หักค่าถ้วยออกไปขีดหนึ่ง อ่ะ เกียร์ครึ่งกิโล อันนี้คือหมักไว้ก่อนเด้อพี่น้อง สิคั่นเด้ คั่นไว้ 3 ชั่วโมง เอ้ย คั่นแล้วหมักไว้ 3 ชั่วโมงพี่น้อง เอาแม่หำคั่น ครับ คนให้ทั่วๆ แล้วก็คั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง เฮ็ดแฮงบ่ได้ดอกปลาจีนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นได้เนื้อเพิ่นเละ เนื้อเพิ่นสิบ่ค่อยแข็งปานใด บ่คือปลายี่สกเด้อพี่น้อง เอาให้แม่หำคั่นก่อนเด้อ คั่นแบบนี้ละหมักไว้เลยเด้อพี่น้อง หมักไว้ประมาณ 3 ชั่วโมง โอ้ ปลาส้มนี่เฮ็ดข้ามมื้อข้ามคืนพุ่นเด้อพี่น้อง เอาเฮ็ดต่อบัดนี้พี่น้อง หลังจากที่เฮาแช่เกียร์แล้วเนาะ แช่เกียร์ไว้ 3 ชั่วโมง เฮาก็ล้างน้ำเกียร์ออก มันเดิกพี่น้อง บัดนี้ล้างน้ำเกียร์แล้วก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ครับ สองกะละมัง บัดนี้เอาออกมาล้างยามมื้อเช้า บัดนี้ก็เอามาใส่น้ำข้าวม่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ น้ำซาวข้าว น้ำข้าวม่า นี่นะครับ บัดนี้ก็สิไปล้างน้ำซาวข้าวออกเด้อ บัดนี้จักน้ำหนึ่งเนาะ บัดนี้ก็สิผึ่งไว้ให้สีน้ำสะเด็ดจักหน่อย แล้วก็เฮาก็จั่งมาเริ่มทำการเฮ็ดปลาส้มกันเลยเนาะ เอา แต่เบิ่งอีกต่อไปพี่น้อง เอา อันนี้เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังแม่หำ
ตักปลาร้า
โอ้ ใส่ละ
ปลาร้า
โอ้ โซลาจอง
ยายเราสิเอาไปกินตำแจ่ว
อันนี้ยายเราสิเอาไปลมเนาะ สองถังพี่น้อง อันนี้ปลาร้าปลายี่สกบ่ ปลาร่วมๆ บ่
ร่วมค่ะ ทั้งยี่สกทั้งปลา
อันนี้ปลาร้าโน่งเนาะ อันนี้เฮ็ดไว้ละ 5 เดือนแล้วเด้อพี่น้อง
ตะเพียนก็มีปลานิลก็มี
เป็นแล้วนี่ เอาบัดนี้ เอาเฮ็ดปลาส้มก่อน เจ้าตักไปบัด แม่หำตำกระเทียม นี่ครับ กระเทียมหัวใหญ่ๆ กระเทียมจีนก็ได้ กระเทียมไทยก็ได้เด้อ แม่บักหำกำลังเตรียมข้าว ข้าวนี่เป็นข้าวเย็นแห่งดีเด้อพี่น้อง ข้าวเย็นแล้วเฮาไปล้างน้ำ ไปล้างยางข้าวออกเด้อ ครับ เพิ่นจั่งบ่ขุ่นนะ เพิ่นจั่งใสอ่องตองเวลาเพิ่นเป็นมา นี่แหละพี่น้อง เอาข้าวเฮามาล้างจั่งซี้ล่ะ ล้างดีๆ เด้อพี่น้อง แบบบีบออกดีๆ เลย บีบแห้งๆ ออกดีๆ ให้เพิ่นยางออกเบิด ให้ยางข้าวออกเบิดเนาะ เวลาเฮาเฮ็ดส้มปลาเฮาจั่งน้ำใสอ่องตองเนาะ จั่งบ่ขุ่นจั่งบ่คาว ก็หลังจากที่เฮาแช่น้ำเข้ามาได้ 2 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง ครบ 2 ชั่วโมงแล้วก็สิเอาไปล้างน้ำเด้อบัดนี้ เอาไปล้างออกน้ำหนึ่งเนาะ เพื่อสิบ่ให้ปลาเฮาส้มแฮง เอาให้แม่บักหำไปล้างซะก่อนบัด เอาครับ หลังจากที่เฮาล้างน้ำข้าวม่าออก โอ้ย เบิ่งเนื้อปลาเนี่ยพี่น้อง สีชมพูอ่องต้องเลยเบิ่งเนี่ย งามคัก นี่แหละครับ ต้องเฮ็ดให้สะอาดเด้อพี่น้อง ล้างออกงามๆจังซี่แหละ ล้างออกดีๆ ล้างคราบมันคราบคาวดีๆ เอา บัดนี้เฮาสิทำการเฮ็ดเด้อบัดนี้ โดยแม่บักหำกับคุณยาย
ทำการ
เอาอันใดลงก่อน
เอากระ
เอากระเทียมลงก่อน
หนึ่งถ้วยนะ
กระเทียมถ้วยหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าปลาเฮา 10 โลพุ้นเด้อ กระเทียมนั่นประมาณจัก โอ้ สิบ่ 2-3 ขีดบ่เนาะแม่ครับ
ค่ะ
ประมาณ 2 ขีดครึ่งแหละพี่น้อง 3 ขีดนี่แหละ ประมาณนี้แหละ
แม่น ประมาณ 3 ขีด
2 ขีดครึ่งนี่แหละ ถึง 3 ขีด
เป็น
อันนี้ข้าวเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่หมดหั่นเด้แม่ครับ ครับ ประมาณ 4 กำมือเรานี่แหละ นี่ข้าวเฮาล้างมาอย่างดีเลยเด้ ล้างยางออกมาอย่างดีเลยพี่น้อง นี่แหละ บ่มีความเหนียวละเด้ <laughs> บี้ก็ออกครับ
น้ำออกแล้ว
ครับ 3-4 กำมือนี่แหละเนาะ
พอดีกันกับข้าวกับกระเทียมพอดี
ข้าวกับกระเทียมทอกันเด้อพี่น้อง ใส่ทอกัน เอาพอแล้วแม่ครับ จะใส่หมดหั่นเด้อ ส้มปันมายิงแข้วเด้อ
เกลือ
เกลือ
เกลือ เกลือ เกลือ
2 ช้อนโต๊ะครึ่ง โต๊ะเด้อแม่หำ บ่แม่นกุ้งกี
นี่ค่ะ
เอา
พอดี
2 ช้อนโต๊ะครึ่งพอแล้ว อย่าใส่หลายๆ เพราะว่าเฮาหมักไปแล้ว เฮาหมักเกลือไปแล้ว ครับ นั่นแหละครับ พอเฮาหมักเกลือมันเค็มแล้วครับ รอบเฮาหมักอัน 3 ชั่วโมงไหมครับ รอบแรกนะ
ผงนัวจักหน่อย
โอ้ย ชูรส ช้อนโต๊ะหนึ่งเลยครับ
โอ้
ปลาเฮาหลาย ปลาเฮาหลาย
มักนัวจัง
แม่น 1 ช้อนโต๊ะผงนัว
กินไวอยู่ดอก บ่ได้
แม่น เฮากินไว เฮาบ่ได้หมักโดน คันเฮาหมักโดนๆ คือปลาร้าอย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ปลาเฮาจืด
ของผสมครบแล้ว เฮาก็ทำการ
บรรเลงเพลงยอง
คนค่ะ
คั้นให้เข้ากันเด้อพี่น้อง อย่าสะคั้นแฮงเด้อ อย่าสะบีบแฮงพี่น้อง เดี๋ยวปลาเฮาสิเละ เพราะว่าปลาจีนเนี่ยเพิ่นพลอยเนาะ เนี่ยเพิ่นแหลว
จับมุกมุกมุก
ครับ บีบๆ ตบๆ จักหน่อยนะครับ คั้นๆ จังซี่แหละ บ่ต้องไปบีบแฮงคือปลายี่สก
นวดโดนเติบค่ะ ให้
กล้ามขึ้นนี่คือเก่าแม่บักหำเจ้า
ให้เครื่อง ให้เกลือ ให้หยังให้เข้ากันเบิดนั่นล่ะค่ะ
คั้นให้เข้ากันดีๆ โรงงานใหญ่เพิ่นใส่เครื่องบดพุ้นตั๊วแม่หำ
หมุนดีๆ
เจ้าสิเอาเครื่องบดบ่ ข้อยสิเอามาให้
โอ้ย ก็บ่มีโรงงาน <laughs> เจ้าตกปลาได้บ่ จะได้เป็นนี่ให้พ่อหำหาปลาได้หลายๆ ก่อนเนาะพี่น้อง
ปลานี่ปลาเฮาตกมาเองเด้อพี่น้อง ตกมาเองน่ะนี่
เฮาหาได้
ตกมาหมู่บ้าน หาได้จังได๋เฮ็ดพี่น้อง บ่ได้เอาปลาตลาดเด้อครับ
เวลาหาได้
ปลาเฮาหามาเองโตสดๆ เลย เอาแม่หำนวด นวดจนกล้ามขึ้น 10 นาทีผ่านไปพี่น้อง บู๊ย ผู้มักคั้นนี่ก็คั้นดีคัก
กำลังเข้ากันแน่
ครับ อีก 20 นาทีคั้นเข้าไปเจ้า <laughs> คั้นโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ คันคั้นบ่โดนนี่
คั้นบ่โดนก็บ่ได้
อู้ เน่าเด้
เน่า
เน่า
กำลังเข้ากัน ลอง ครับ ซองแล้ว หอมแล้วเด้พ่อหำ
จนน้ำมันเหนียว
เว้ย ก็หอมแล้วเนาะ ใส่กระเทียมปานนี้บ่หอมสิว่าจังได๋
ซิมเลย
เอาคนขึ้นมาในทางล่าง เฮ็ดแล้วแล้วพ่อใหญ่งอยโพนสิแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเด้อพี่น้อง แช่ตู้เย็นไว้จักมื้อหนึ่งเนาะ แล้วก็จั่งปล่อยออกมาไว้ทางนอก ให้เพิ่นเป็นส้มเด้บัดนี้ บัดเพิ่นส้มแล้วก็จั่งเอาเข้าไปตู้เย็นไว้ถ้ากินโดนๆ แต่ว่าชุดนี้ยายสิเอาไปลม เพิ่นสิไปปฏิบัติการอยู่ทางพุ้นดอก การแปลง เอ้ย การอิหยังล่ะ การ
เก็บรักษา
เก็บรักษาเนาะ เดี๋ยวคุณยายเราสิไปจัดการ
ไม่เก็บรักษาบ่แล้ววะ
สิได้เก็บบ่ เราสิไปนี่ เราสิไปขายเลย
เบิด ไปฮอดนี่เบิดแล้ว บ่ได้เก็บรักษา
เดี๋ยวจะขี่รถไปฮอดก็สิเบิดพอดีแล้วเนาะ
พี่น้องทางลมเราก็หลายอยู่เด้
แล้วก็สิขายตอนละ 10 บาท คือยังไข่ปลาน่ะ ไข่ปลาเราขายถุงละ 10 บาท ถุงละขีด ถุงละขีดครึ่ง โอ้ย ได้กำไรดีคักแล้วว่า
ต้องแบะๆ
ปลาลูกเขยตกมาแล้วว่า บ่ได้หวังผลกำไรหยังจักแนวแล้วว่าจั่งซี้
ทอดแล้วปิ้งอะ
โอ้ย ผู้ตกปลาติ แบ่งแหน่เด้อ ตกจนแอวเคล็ดนั่น
ตากแดดมันแมบบ่
โอ้ย บ่คุ้มค่าชีพแนวนี้ เอาคั่นแหน่หำคั่น นี่แหละครับ เฮ็ดตามวิธีการนี่เด้อพี่น้อง นวดดีๆเด้อ ข้าวต้องถึงเด้อพี่น้อง กระเทียมต้องถึง เกลือต้องถึงพี่น้อง แช่เกลือ 3 ชั่วโมง แช่น้ำข้าวไม้อีก 2 ชั่วโมง เฮ็ดคล้ายๆปลานิลน่ะพี่น้อง ส้มปลานิลก็เฮ็ดคือกัน
โตเนื้อเพิ่นก็สีแดงๆจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นส้ม
เนี่ยงามๆ แดงอ่องตองอยู่ สีชมพูอ่องตองอยู่
ล้างสะอาดสะอาดแล้ว
ล้างให้สะอาดครับ ความสะอาดมาอันดับหนึ่ง เอาคั่นไหมครับ เอาหลังจากที่นวดได้ที่แล้วบัดนี้ ก็เป็นอันว่าสำเร็จเนาะพี่น้อง อันนี้คุณยายเราสิเอาไปลมสักเด้อ อันนี้พ่อใหญ่งอยโพนเอาไว้กินเอง สองกระปุก แบ่งไว้กิน เอาก็ยาวเติบแล้วล่ะคลิปนี้เนาะ
ค่ะ
สมมาพาควรนะพี่น้อง นี่แหละครับ เฮ็ดตามสูตรเลยเด้อ เฮ็ดส้มปลาจีน
ต้นจนจบ
ครับ สูตรแม่บักหำกับคุณยายเนาะ พ่อใหญ่งอยโพน ก็เป็นว่าสำเร็จ อ่ะ ก็สิได้อำลาพาจาก 3 มื้อเด้อพี่น้อง ยังเปิดกิน
กินเป็นปลา
3 มื้อเปิดทอด ชุบไข่ทอด ชุบไข่ทอด จั่งบ่เละครับ เนาะ ก็สิได้อำลาพาจากพี่พาจากน้องเฮาซะก่อนเด้อบัดนี้ เอา สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 3 มื้อเปิดผ้าอบ